<laughs> ไม่ใครก็ใคร
ไม่รู้เจ้ามือจะหลงทางหรือเราจะหลงทางกันนะ ก็มันรู้สึกว่ากลุ่มเลขมันจะบ่งบอกมาประมาณนี้นะครับ เลขจะสูงหน่อยเพราะว่าออกศูนย์มา2 ปีแล้ว นั่น
หมายถึงงวดนี้ใช่ไหม
งวดนี้
งวดนี้ของทุกปี
เลขบนจะออกมาสูงๆหน่อย
น่าจะสูงอะ ทุกปีมันมาต่ำ2 งวดแล้ว
อืม
3 งวดแล้ว1519 60 602แล้วมา006วันนี้ก็โผล่ที่9หลักสิบอันนี้คือเดาคาดเดากัน ถ้า9ไม่เข้าก็อยู่ประมาณนี้อันนี้คือวิจารณ์กว้างๆเนาะ
อืม
ไม่ให้เลขล็อก ไม่บอกให้เป็นล็อกเดี๋ยวว่าเป็นล็อกทุกตัว
ครับ
ไม่เอา 25% มานี้ถ้าเกิด9ไม่เข้าก็น่าจะหลุดมาชุดนี้ ถ้าแบ่งโซนบนล่างไอ้2 ชุด แนวทางอยู่ประมาณนี้ ถ้าศูนย์แทรกมันก็น่าจะอยู่ล่างนี่เดาไว้ก่อนแต่ว่าก็เห็นทางเลขล่างก็เห็นอยู่ เดี๋ยวเขาพูดกันอีกช็อตหนึ่ง ค่อยต่อจากนี้
ครับ
เลขเด่นลุงป๋อง
เด่นก็น่าจะ 9 คนนี้
เลขเด่นงวดนี้
9อยู่
คือเด่น9
9หลักสิบ อาจจะ
เลขอะไรเลขมงคลนะคะ
เลขมงคลเลยจ้ะนี่2495
เลขมงคล อืม
2495
พศกษัตริย์เราเลย
เหลือตัวเดียวบอกมงคลเนี่ย
2495
2495ออกเป็นนี่ก็ถือโอเคเลยนะ เอา9
หลายๆคนก็ตามเลขมงคลกันอยู่แล้ว
เพราะว่าที่ผมซื้อ5193 ปีที่แล้วก็ตัวนี้แหละ
เลขมงคล ที่มองเห็น28ก็มีนะของลุงป๋องเห็นไหมล่ะ
นี่
อืมใช่หมดเลย
วันเกิด
อันนี้มัน
มันใช่หมดเลยอ่ะ
อีกจุด อันนี้ก็อีกจุดหนึ่ง มันจะมีจุด
แล้วอายุล่ะอายุท่านอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
68
ไปแล้วไงไม่ออกแล้ว
ออกไปแล้วไงหรืออาจ 6กับ 9ตัวเดียวกัน
ออกไปแล้วก็ ถามว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ผมก็ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์อยู่นะสองคืนซ้อนแล้ว นี่ก็
เลขท้ายโทรศัพท์ลุงป๋องอะไรอีก
7268มันจะมาอีกหรือเปล่าผมยังงงอยู่
ไม่แน่เลขเดิมจะมา
มาตัวนี้ก็มาเป็น68หรือ98ไปนู้นแล้วเนาะ
เออใช่
ถ้าเรา พูดเราเดาก็ว่างไป268มาออก8998ก็ก็จบก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
เลขตัวเดียวกัน6กับ9นี่นะทีนี้ก็นี่เจาะตัวนี้แล้วเนาะเจาะเรียบร้อยแล้วก็มาดู ตัวเล็กเนี่ยปกติมันก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ขาดไปอยู่ มันก็ยังใช้เวลาเหมือนกันนะอีกสัก มันเก็บตอนนี้เราได้4 หลักแล้ว นี่เรามาไล่อันนี้มันอะไรทางหลักแสน หลักแสนมันน่าเจาะนะ แต่มันก็งงนะ มันจะมีจุดผัน หลักแสนสังเกตดีๆมันจะเดินไม่ไปไหน เลขมันจะไม่วนไปไหนนะครับ เอาจากไหนดีเนาะ46519 46519 46519 746นี่ ผมก็ไล่ตรงนี้นะผมถอดยังไงก็ยังพันๆนี่ ทำไมเลขมันวนแต่อยู่ตรงนี้ เลขหลัก